วิชาคณิตศาสตร์สำหรับวันพุธที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โจทย์ปัญหาการคูณและการหาร เอามาดูนะคะ ต่อจากวันอังคารนะคะนักเรียน อันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และสิ่งที่โจทย์ถามครูสอนไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ โจทย์นะคะจะมีอยู่สองส่วนประกอบด้วยกันคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามมันก็เป็นประโยคคำถามนั่นเองนะคะ อ่าเห็นไหมคะ โจทย์ถามเด็กจะได้รับขนมจีบคนละกี่ชิ้นนะคะ เนี่ยคือประโยคคำถามนะคะ ดังนั้นที่เหลือที่ไม่ใช่คำถามมันก็มันก็จะคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ แล้วเขาถามว่าจะหาจำนวนขนมจีบที่เด็กได้รับได้อย่างไรนะคะ ก็คือนำจำนวนขนมจีบหารด้วยจำนวนเด็ก ทำไมประโยคนี้ถึงเป็นการหารนะคะ ครูบอกแล้วว่าถ้ามีคำว่าละนะคะ ถ้ามีคำว่าละเห็นไหมคะ ถ้ามีคำว่าละจะเป็นได้แค่สองแบบ ไม่คูณก็หาร จะไม่มีบวกลบเข้ามานะคะ มีคำว่าละ เห็นไหมคะ มีคำว่าแบ่ง แอนแบ่งขนมจีบสามร้อยชิ้น ให้เด็กหกสิบคน คนละเท่าๆกัน มันคือการแบ่งแบบเท่าๆกัน ดังนั้นนะคะ มันจะไม่ใช่การคูณ มันจึงเป็นการหารนะคะ ประโยคสัญลักษณ์จึงเขียนได้ว่า สามร้อย หาร หกสิบ สามร้อย ก็คือมาจาก สามร้อย ชิ้นนะคะ ให้เด็ก หกสิบ คนคนละเท่าๆกันนะคะ เวลาเรามาทำเป็นประโยคสัญลักษณ์และวิธีทำนะคะ เราจะได้ว่าแอนแบ่งขนมจีบ สามร้อย ชิ้น ให้เด็ก หกสิบ คน จะได้รับขนมจีบคนละ สามพัน เอ้ย สามร้อย นะคะ จะได้รับขนมจีบคนละ สามร้อย หาร หกสิบ แล้วเราก็ไปตั้งข้างนอกนะคะ หลังจากนั้นค่อยเอาคำตอบมาใส่ อ่ะ เราก็มาตั้งนะคะ การตั้งหารครูบอกแล้วว่ามาก่อนอยู่ใน มาหลังอยู่นอกนะคะ อ่ะ ดูนะคะ จะได้ว่า สามร้อย หาร หกสิบ แบบนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ไปทำอะไร ไปตั้งสูตรคูณแม่ หกสิบ นะคะ หกสิบ คูณ ศูนย์ จนถึงอะไรคะ หกสิบ คูณ เก้า นะคะ ครูจะสอนให้ตั้งสูตรคูณแบบนี้นะคะ เพื่อความเข้าใจง่ายและนักเรียนคิดครั้งเดียวแต่นักเรียนเอาไปใช้ตลอดนะคะ หรือเราจะใช้การคาดคะเนนะคะ โดยการพิจารณานะคะ เรามาดูนะคะว่าอ่ะ หก ก็คือสูตรคูณแม่หกนั่นเอง อย่างเช่นตรงนี้ หกสิบ คูณ เก้า ก็ หก เก้า ห้าสิบสี่ ใช่ไหม มันก็จะเป็น ห้าสิบสี่ แล้วก็เติมศูนย์ลงไปนะคะ ก็จะเป็นห้าร้อยสี่สิบแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ สูตรคูณแม่หกใช่ไหม แล้วตรงเนี้ยเรามาดูก่อน หกสิบ กับสามเนี่ย ที่น้อยกว่าสามก็ต้องเป็นหกสิบคูณศูนย์ถูกไหมคะ สามสิบ ก็ยังน้อยกว่าหกสิบ เพราะนั้นมันก็ต้องเป็นศูนย์ แสดงว่าข้างหน้าห้าตัวนี้มันคือศูนย์หมดเลยนะคะ แต่เราไม่เอามาคิดลบออกมา เพราะว่ามันหลายบรรทัดเดี๋ยวจะงงนะคะ เราจึงทำไมคะ ตัดบรรทัดออกไป ย่นบรรทัดออกไป เป็นหกสิบกับสามร้อยทีเดียวไปเลย แล้วก็มาท่องสูตรคูณแม่หกสิบ หกสิบเนี่ย เราก็ท่องแม่หกใช่ไหม หก หกคูณห้าเป็นสามสิบใช่ไหมคะ หกคูณห้าเป็นสามสิบ ดังนั้นนะคะ หกสิบคูณห้ามันจึงได้สามสิบ แล้วก็เติมศูนย์ไปอีกหนึ่งตัว มันเลยได้สามร้อย ดังนั้นหกสิบคูณห้าก็คือตรงนี้นะคะ หกสิบคูณห้าได้สามร้อย สามร้อยลบสามร้อยก็เหลือศูนย์ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือห้า ไม่มีเศษ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เวลาเรามาแสดงวิธีทำ ทำในแบบฝึกหัด อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์ สามร้อยหารหกสิบ เท่ากับช่องว่าง วิธีทำ แล้วก็เอาโจทย์มาเขียนก่อน แอนแบ่งขนมจีบ สามร้อย ชิ้น ให้เด็ก หกสิบ คน จะได้ขนมจีบคนละ สามร้อยหารหกสิบ เท่ากับ ห้า ชิ้น จากเมื่อกี้ที่เราไปตั้งคิดมาแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเขียนตอบ ตอบจะได้รับขนมจีบคนละ ห้า ชิ้น แบบนี้ อ่ะ มาช่วยกันวิเคราะห์โจทย์และแสดงวิธีทำหาคำตอบจากโจทย์ปัญหากันนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะนักเรียน อ่ะ ร้านค้าขายเนื้อไก่ สี่สิบห้า กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท จะได้รับเงินทั้งหมดเท่าใด ดูนะคะ มีคำว่าอะไรอีกล่ะคะ มีคำว่าละ เห็นไหม มีคำว่าละ แต่ในครั้งนี้มันไม่มีคำว่าแบ่งหรือคำว่าซื้อนะคะ มันมีคำว่าจะได้รับ เห็นไหม จะได้รับ แสดงว่ามันจะต้องเป็นผลรวม ดังนั้นข้อนี้มันจึงเป็นการคูณนะคะ ครูบอกแล้วว่าละเนี่ยไม่คูณก็หารนะคะ ถ้าแบ่งคือหาร แต่ถ้าได้รวมหรือสิ่งที่เราได้รับมา มันจะเป็นการคูณนะคะ ดังนั้นจึงจะได้ว่า สี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า สี่สิบห้า ก็คืออะไรคะ เนื้อไก่ใช่ไหม จำนวนเนื้อไก่ที่ขายได้ ซึ่งขายได้ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท แล้วก็มาเขียนร้านค้าขายเนื้อไก่ สี่สิบห้า กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท จะได้รับเงินทั้งหมดนะคะ หนึ่ง เอ้ย สี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ไปตั้งคิดข้างนอกเหมือนเดิม อ่ะ แล้วก็มาตั้งนะคะ จำไว้ว่าการคูณตัวเลขมากจะต้องอยู่ด้านบนเสมอ ดังนั้นจึงเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตั้งก่อน แล้วก็เอา สี่สิบห้า มาไว้ข้างล่างนะคะ สี่สิบห้า ทีหลังนะคะ อ่ะ แล้วก็คูณไปตามปกตินะคะ เอาข้างหลังนะคะ คือหลักหน่วย ของตัวข้างล่างเนี่ยไปคูณก่อน คูณให้ครบสามตัวก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยมาเป็นหลักสิบ ซึ่งหลักสิบเนี่ย ตรงหลักหน่วยเนี่ย มันจะต้องใส่เป็นเลขศูนย์ไว้นะคะ เพราะสี่อยู่ในหลักสิบ ดังนั้นพอคูณปุ๊บ ตัวแรกที่ใส่ก็ต้องอยู่ในหลักที่มันตรงกันเห็นไหมคะ สี่กับศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ก็คือมาจาก สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสองไงคะนักเรียน อ่ะ ก็เสร็จแล้วก็เอาสี่ไปคูณสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกทดสองที่มาจาก สี่คูณห้าเมื่อกี้ใช่ไหม ก็จะเป็น สิบแปด ก็ใส่แปดทดหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ บวกทดหนึ่งก็เป็นห้า เป็น ห้าพันแปดร้อย นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาผลเนี่ย ผลของสองตัวนี้นะคะ มาบวกกัน ก็จะได้คำตอบนี้ เวลาเขียนนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ นักเรียน ข้อนี้นะคะ ข้อนี้จะเป็นพ่อค้าเนี่ยมีข้าวสาร สี่พันสองร้อยหกสิบ กิโลกรัม นำมาแบ่งเห็นไหมคะนักเรียน มีคำว่าแบ่ง แล้วมีคำว่าละ แสดงว่าข้อนี้ต้องเป็นการอะไรคะ การหารนั่นเองนะคะ ที่แน่ๆเลยเห็นไหมคะ มีคำว่าเหลือ ยังไงก็ต้องหารนะคะ ประโยคแบบนี้ อ่ะ เราก็จะได้ว่า สี่พันสองร้อยหกสิบ หาร ห้าสิบ แล้วก็ไปคิดนะคะ ไปตั้งก่อน ไปตั้งเขียนตัวหนังสือออกมาแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็มาใส่ตัวเลขนะคะ แล้วนำมาตั้งหารข้างนอก ในที่นี้จะเป็นประโยคที่มีเศษ เพราะมันมีคำว่าเหลือ เห็นไหมคะ ในที่นี้นักเรียนก็ไปตั้งสูตรคูณแม่อะไรคะ ไปตั้งสูตรคูณแม่ห้าสิบ ห้าสิบคูณศูนย์จนถึงห้าสิบคูณเก้า แล้วก็ค่อยมาคิดใส่ทีเดียวจะง่ายนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่นักเรียนคิดได้คล่องแล้ว นักเรียนก็ไม่ต้องตั้งศูนย์ถึงเก้าแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถคาดเดาแล้วก็ใส่ได้เลย คาดคะเนได้เลยนะคะ อย่างเช่นอันนี้อ่ะ สี่สิบสองเนี่ย สี่ก่อนนะคะ สี่ยังน้อยกว่าใช่ไหม สี่สิบสองก็ยังน้อยกว่าห้าสิบ ดังนั้นเราจะต้องคิดทีเดียวเลยว่า สี่ร้อยยี่สิบหก ซึ่งแม่ห้าเนี่ย ห้าคูณอะไร ใกล้เคียง สี่สิบสอง ใกล้เคียง สี่สิบสอง ทำไมครูถึงเอาแค่ สี่สิบสอง เพราะมันมีเลขศูนย์ใช่ไหม ก็คือเราคูณอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีศูนย์มันก็เติมแค่ศูนย์ลงไปนะคะ ดังนั้นมันจึงได้ที่ใกล้เคียงใช่ไหม ถ้าห้าคูณเจ็ดมันจะเป็น สามสิบห้า สามสิบห้า เติมศูนย์เข้าไปก็เป็น สามร้อยห้าสิบ ดังนั้นจึงเป็น ห้าสิบคูณแปด แปดคูณห้าเป็น สี่สิบ ใช่ไหมคะ เติมศูนย์ลงไปหนึ่งตัวของ ห้าสิบ ก็จะเป็น สี่ร้อย ก็จะเป็น ห้าสิบคูณแปด ได้ สี่ร้อย แล้วก็มาลบกัน พอลบกันก็จะเหลือ ยี่สิบหก นะคะ พอลบกันจะเหลือ ยี่สิบหก พอได้ ยี่สิบหก แล้วนะคะ มันมี อ่ะ เนี่ย สี่ร้อยยี่สิบหก ลบ สี่ร้อย เหลือ ยี่สิบหก นะคะ พอลบแล้วได้ ยี่สิบหก แล้วมันเหลือ ศูนย์ อีกหนึ่งตัวที่ยังไม่ได้คิดก็ดึงลงมาคู่กัน เป็น สองร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็มาดูแม่ ห้า เหมือนเดิม ห้าคูณหนึ่ง ได้ ห้า ห้า สอง เป็น สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ สังเกตว่า ห้าคูณห้า เนี่ย ได้ ยี่สิบห้า ส่วน ห้าคูณหก เนี่ยเป็น สามสิบ พอเติมศูนย์เข้าไปเป็น สองร้อยห้าสิบ กับ สามร้อย เห็นไหมคะ แต่สิ่งที่เรามีอยู่คือ สองร้อยหกสิบ ดังนั้นระหว่าง สองร้อยห้าสิบ กับ สามร้อย อะไรที่ไม่เกินคะ ก็ต้องเป็น สองร้อยห้าสิบ ก็คือ ห้าคูณห้า เป็น สองร้อยห้าสิบ ก็มาลบกันก็เหลือเศษ สิบ นั่นเอง ดังนั้นนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ แปดสิบห้า เศษ สิบ นะคะ แปดสิบห้า เศษ สิบ แล้วก็เอามาใส่ในวิธีทำของเรานะคะ แล้วก็มาตอบแค่นั้นเองง่ายๆ นักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดที่ครูให้นะคะ ครูจะมีโจทย์มาให้แล้วเรียนใส่ประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำแบบเขียนตัวหนังสือลงไปนะคะ แล้วก็ไปคิดคำตอบข้างนอกนะคะ ไม่ว่าจะคูณหรือหารนะคะ ก็ไปใส่ข้างนอก โอเคค่ะ บ๊ายบาย สู้ๆนะ